ส่วนช่วงนี้ค่ะมาวิเคราะห์ทิศทางตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้ด้วยกันนะคะ กับคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์ค่ะ นักกลยุทธ์การลงทุนบลลิเบเรเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิจิตรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณวิจิตรครับภาพของตลาดวันนี้จะเป็นยังไงครับทิศทางของตลาดกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันแรกนี้ครับ
ครับ ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยดูจากปัจจัยนะครับ ภายนอกเนี่ยถือว่าเป็นบวกนะครับ ขณะที่ภายในเนี่ยยังมีแรงกดดัน ภายนอกก็จะเป็นในภาพรวมของตัวเงินเฟ้อที่เราเห็นสัญญาณของตัวอเมริกาเนี่ยเป็นภาพของการชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ภาพรวมของตัวตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้เนี่ยเปิดในแดนบวกค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
สัญญาณของตัวดอลลาร์เนี่ยเป็นภาพของการอ่อนค่าลง bond yield เนี่ยเป็นภาพของการปรับฐานลงดังนั้นเนี่ย key นี้เป็น key หนึ่งที่ กระตุกนะครับในเชิงของตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มเติมนะครับขณะที่บ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เชื่อว่าอาจจะ เป็นภาพของการที่ underperform ตลาดภูมิภาคนะครับก็อาจจะมีจังหวะในการเปิดบวกขึ้นไปได้บ้างเพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าโอกาสในการลดความเสี่ยงเนี่ยของตัวนักลงทุนสถาบันเนี่ยน่าจะมีเข้ามาก็คืออาจจะเป็นภาพของการเปิดเปิดโดดขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยๆซึมลงมาเหมือนเมื่อวานนะครับเพราะว่าสัญญาณของตัวเทรนด์การเมืองตอนนี้ต้องยอมรับว่าร้อนแรงมากขึ้นแล้วก็ดูในช็อตของ การโหวตวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ฝั่งของตัวพรรคร่วมเนี่ยแปดพรรคเนี่ยที่มีคะแนนเสียงเนี่ยสามหนึ่งสองเนี่ยแล้วก็เกิดตัดในข่าวตัวคุณอาจารย์วันนอร์ทิ้งไปเนี่ยก็จะเหลือสามหนึ่งหนึ่งเสียงเนี่ยต้องบอกว่าทิศทางยังใช้มีรูมเนี่ยในการที่จะต้องใช้เสียงของตัวสวค่อนข้างเยอะมาจากหกสิบห้าเสียงในเนี้ย ท้ายสุดเนี่ยผมว่าถ้าเกิดสัญญาณของตัว ทิศทางทั้งหมดไม่สามารถที่จะ support ในฝั่งของตัวคุณพิธาเกินสามเจ็ดหกได้เนี่ย key นี้อาจจะทำให้ภาวะของความวุ่นวายเนี่ยกลับมามากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดหนึ่งในการลงทุนในตลาดบ้านเราที่ต้องมาระวังเพิ่มเติมในนี้เชื่อว่าตลาดของเราเนี่ยยังมีความเสี่ยงในภาพระยะสั้นครับ